สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคน เห็นอิหยังบ่นี่ คืออิหยังพี่น้อง หอยจ้ะ หอยหลอด แม่นบ่บุ เอิ้นผิด เอิ้นถูกบุ แล้วก็อันนี้จ้ะ ไข่ปลาหมึกจ้ะ ย่างเอาจ้ะ ผักมีแตงกวากะหล่ำ ผักชีแล้วก็ผักสลัดจ้ะ อยู่ข้างๆ กินเลยจ้ะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดมา ป๊าดโถ เผ็ดแท้ กินเลยจ้ะ นี่จ้ะ หอยหลอด นี่ เอา อย่าคิดเด้อ อันนี้ก็บ่คิดคือกัน คือบ่ นี่จ้ะ จุ่มจ้ะ อืม กินเหรอลูก กินไหม อืม ลูก บ่ ไข่หมึก ดู ไข่ปลาหมึก เต่งๆ อืม ไข่ เอิ้นว่าไข่หรือเอิ้นว่าหยังบ่ เพิ่นคือว่าเอิ้นว่า อัณฑะหมึกว่ะ เว้าผิดเว้าถูกขอโทษหลายๆจ้ะ กินโลด ว่าแต่มันกินได้เนาะ ผักเลย ไข่ปลาหมึก อืม อันนี้มันอยู่หม้องใดของปลาหมึก ทางในบ่ ในท้องบ่ เขาเฮ็ดได้ เขาก็เอามาใส่ใหญ่คักใหญ่แน่ ซื้อมาอย่างละโลจ้ะ อันนี้โลซื้อมาโลหนึ่ง ไข่หมึกซื้อมาโลหนึ่ง ผักเหี่ยวๆ นอนอยู่ในตู้เย็นก็เลยเอามันมากิน เนาะ ซื้อมาแต่อาทิตย์ก่อนนะ อืม อืมเอาออกจากกาบมัน ระวังเปลือกมันนำเด้อจ้ะ ไผซื้อมากินมันแข็ง อืม ตัวใหญ่ๆลองถือ เหนียว นุ่มแซ่บดีจ้ะแม่ยาวมัก แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ อั่น หยังเกาะ บ่ได้ย่างหรือว่าต้มแบบเราเดะ หรือว่านึ่งแบบเราเดะ เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบแกงหรือหยังจั่งซี้จ้ะ น้ำจิ้ม จุ่ม อืม อืม ดีค่ะ อืม มาทำให้ เอาใหม่ ลูกหมาจ้ะ อืม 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 ไข่หมึก ดึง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  อืม กินเราต้องระวัง กราบมันจ้ะ นี่เดี๋ยว ไปแล้วจ้ะคำสุดท้าย อืม แบบ หอยหลอดจ้าอืม ถ่ายรูปด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ฝากช่อง Jinny Family ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ